สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็เช่นเคยนะครับจะมานำเสนองานป้ายนะครับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเป็นงานป้ายตั้งนะครับจะมีหลักๆอยู่สามรูปแบบนะครับก็คือป้าย Stand นะครับป้าย Roll Up นะครับแล้วก็ป้าย Standee นะครับจะเป็นป้ายตั้งในรูปแบบต่างๆเหมาะแก่การใช้งานในแบบต่างๆนะครับตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอป้าย Roll Up นะครับที่สามารถพับเก็บได้นะครับติดตั้งง่ายเหมาะสำหรับการเวลาลูกค้าไปออกบูธนะครับก็เก็บง่ายพับง่ายมีกระเป๋าด้วยนะครับหลักๆก็จะมีอยู่สามขนาดนะก็คือขนาดหกสิบคูณเมตรหกสิบขนาดแปดสิบคูณสองเมตรนะครับแล้วก็แปดสิบห้าคูณสองเมตรหลักๆก็จะมีสามขนาดที่ลูกค้าใช้นะฮะวันนี้เราก็จะมาทำขนาดหกสิบคูณเมตรหกสิบนะครับลูกค้าสั่งเข้ามาสองป้ายนะครับลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะครับของ ดี เอ ซี Clinic เป็นคลินิกความงามนะครับที่สั่งเข้ามาประจำเลยไม่ว่าจะเป็นใบปลิวธงชายหาดนะครับแผ่นพับนะครับก็สั่งเข้ามารอบก่อนก็มีเป็น roll up นะครับวันนี้สั่งเพิ่มมาอีกสองชุดนะครับสำหรับไปออกบูธนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีติดตั้งนะครับวิธีประกอบกันนะครับทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้งติดตั้งวิธีประกอบประกอบยังไงนะครับหนึ่งก็คือเป็นความรู้ให้กับลูกค้าเผื่อลูกค้าสั่งงานกับเราไปพิมพ์นะครับแล้วก็เผื่ออยากไปติดตั้งเองนะครับหรือสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับร้านป้ายมือใหม่ที่ยังไม่เคยติดตั้งนะครับหรือว่ายังไม่เคยติดป้าย roll up ยังไม่รู้ว่ามันติดตั้งยังไงนะครับต้องมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมานำเสนอเทคนิคในการติดตั้งป้าย roll up นะครับว่าติดตั้งยังไงบ้างนะครับหลังจากที่เราพิมพ์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพิมพ์จากเครื่อง EPSON Surcolor นะครับ เอส แปดศูนย์หกเจ็ดศูนย์ แอล นะครับเป็นงานพิมพ์คมชัดระดับ เอช ดี เลยนะฮะพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีประกอบกันนะครับว่าประกอบนะครับเราจะประกอบเข้าตัวธงผ้านะฮะตัวนี้ประกอบงานตัวนี้นะฮะเป็นที่เราตัดไปแล้วชิ้นงานนะครับสองชิ้นงานนะฮะแล้วก็เราจะเอาเข้านะฮะตัวนี้นะฮะอันนี้คือเป็นธงที่เรามีอยู่นะครับอันนี้คือขนาดหกสิบคูณเมตรหกสิบนะครับแล้วก็เราจะประกอบเข้ากันยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันครับ อ่าครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับการประกอบนะครับป้าย roll up กันนะครับหลักๆอาจจะมีอยู่สองส่วนนะครับหนึ่งก็คือตัวงานอ่า พี วี ซี หลังเทานะครับที่เราพิมพ์นะครับอ่าวัสดุที่เราใช้ก็จะเป็น พี วี ซี หลังเทานะครับหนาพิเศษนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นขานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะในชุดนี้นะฮะก็จะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราแกะกันดูเลยนะฮะอันนี้อ่าก็มีกระเป๋านะแล้วก็สายสลับถือนะครับสวยงามด้วยนะฮะอันนี้อ่าแกะออกมาก็จะมี อ่าตัวตัวที่หนึ่งคือกระเป๋านะฮะสองก็คือ ชุดด้านหลังนะฮะอันนี้ อ่าชุดด้านหลัง อันนี้คือชุดด้านบนนะฮะแล้วก็ตัวนี้ตัวขานะฮะอ่า อ่าเราจะออกจากถุงเลยหลักๆ ก็จะมีอยู่สี่อย่างนะฮะอ่าตัวนี้ก็คือชุดด้านบนนะสำหรับใส่อ่า roll up นะครับตัวนี้ก็คือชุดขาตัวนี้ก็จะเป็นอ่าฐานนะฮะอย่างแรกเราจะเอาฐานออกมาแบบนี้เลยนะฮะอ่าหมุนฐานอ่าฐานนี้จะตั้งได้นะตัวนี้ก็จะเป็นตัว roll up เราก็จะติดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีติดกันเลยนะฮะทีนี้นะฮะเราก็จะอ่ะพับเก็บก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะทำส่วนส่วนด้านบนก่อนนะฮะส่วนหัวก่อนนะขั้นตอนแรกนะก็คือมันจะมีหัวอยู่สองด้านนะฮะแล้วก็จะมีพลาสติกอ่าเหมือนปิดจุกนะแล้วก็เอาออกตัวนี้นะฮะค่อยๆงัดออกนะฮะอย่าให้หักนะฮะตัวนี้มันก็จะมีแกนซ่อนอยู่ด้านในนะครับเป็นกลมๆนะฮะตัวนี้ เราก็ดึงแกนออกมานะครับอ่ะส่วนตัวนี้ก็เอาออกเหมือนกันนะฮะค่อยๆเอาเล็บงัดออกนะหรือว่าถ้ามีคัตเตอร์มีอะไรก็อ่าต้องระวังมือด้วยนะฮะบางทีมันก็จะแน่นหน่อยเรียบร้อยนะฮะอ่าทีนี้นะครับเราก็จะอ่ะตัวนี้คือชิ้นงานนะครับหัวท้ายตัวนี้นะครับเวลาเราปริ้นมานะครับผมจะตัดชิดขอบนะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างส่วนด้านบนนะครับผมจะเหลือไว้หนึ่งเซนติเมตรนะครับอ่าจะเหลือขอบขาวไว้หนึ่งเซนติเมตรนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าเราจะประกอบเข้าในส่วนหัวของงานยังไงนะเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปครับ ครับหลังจากเราถอดนะครับตัวตัวด้านบนออกมาแล้วนะฮะได้แกนมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นหัวอ่ะขั้นตอนการประกอบนะครับเข้าอ่ะสำหรับตัวมิเนียมนะครับตัวบนนะฮะแต่คำว่ามิเนียมตัวบนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผมจะเรียกว่ามิเนียมตัวบนนะฮะอ่ะอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับตัวนี้ตัวนี้คือสำคัญมากนะฮะตัวนี้เป็นสติกเกอร์เศษสติกเกอร์นะฮะเราจะแกะสติกเกอร์ออกนะครับเอาเฉพาะหลังมันนะฮะเอาสติกเกอร์อะไรก็ได้นะฮะหลังที่ลื่นๆเนี่ยนะฮะอันนี้คือสำคัญมากนะครับผมลองหลายวิธีแล้วแต่วิธีนี้น่าจะ work สุดนะครับที่เราใช้มานะตัวสติกเกอร์เราทิ้งเราจะเอาหลังสติกเกอร์นะอันนี้ก็เป็นของฟู่ซุนนะอ่าหลังสติกเกอร์เราจะได้ใช้แน่นอนนะอ่ะตัวนี้เราก็จะห่ออ่ะผมจะพับแบบนี้นะฮะสังเกตว่าจุดนี้นะฮะอยู่กลางอยู่กลางของแกนนะฮะอ่าไล่ไปเรื่อยๆนะฮะเหมือนพับกลางฮะพับให้มันเหมือนหุ้มตัวแกนด้านในนะฮะหรือเราจะพับแบบนี้ก็ได้นะฮะหรือเราจะพับแบบให้มันเหลืออ่ะครึ่งนึงแบบนี้ก็ได้นะฮะอ่ะพับแบบนี้นะฮะ มันก็จะได้ง่ายนิดนึงฮะอ่ะแล้วเอาตัวนี้ห่อนะฮะ สิ่งที่สำคัญนะฮะก็คือตัวนี้เลยตัวนี้นะฮะเอาห่อห่อแบบนี้นะฮะคำถามน่าจะเกิดขึ้นในหัวแล้วนะฮะห่อทำไมนะฮะอันนี้ก็คือห่อกันรอยนะเพราะเพราะเวลาเราตัวนี้นะฮะเสียบเข้าไปนะฮะตัวนี้ดูด้านให้ดีนะฮะด้านที่มีเหล็กตัวนี้นะฮะจะเราจะเอาไว้ด้านหลังเพื่อเพื่อจะเสียบขาตัวนี้นะฮะเพื่อจะเสียบตัวนี้นะฮะตัวมนๆนะฮะก็จะอยู่ด้านหน้าตัวที่เป็นอ่าเหล็กเป็นแผ่นนะจะอยู่อยู่ด้านหลังนะฮะก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะฮะลักษณะนี้นะฮะเราจะค่อยๆเสียบเข้าไปนะฮะจะใช้เวลาหน่อยนะฮะเดี๋ยวถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวเราจะอ่าตอนเสียบนะครับเราจะรีคลิปให้มันเร็วๆหน่อยนะฮะจะได้ไม่ดูไม่ช้านะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็เข้ามาชิดเลยนะให้เป็นเนื้อเดียวกันนะฮะเราก็จะค่อยๆสอดตัวนี้นะฮะเข้าไปนะครับอ่าสาเหตุที่ใช้ตัวหลังสติกเกอร์รองเพราะว่าตัวนี้นะฮะไอ้แหลมๆเนี่ยคือมันจะไปขูดงานนะฮะผมเคยเจอมาหลายรอบแล้วนะฮะบางทีได้พิมพ์งานใหม่นะฮะตัวนี้แหลมๆก็คือเราใช้ตัวนี้เพื่อกันเนื้องานนะฮะมาให้เป็นรอยขูดนะฮะอ่าใส่แรกๆมันจะใส่ยากหน่อยนะอ่าโอเคถ้าเข้าไปแล้วมันก็จะง่ายนะฮะเราก็ไล่มาเลยนะฮะ อันนี้นะฮะก็จะดูแบบ อ่ารูดประมาณนี้นะ มันก็จะรูดง่ายหน่อยตัวเนี้ยบางทีมันจะแทงตัวนี้แล้วนะแล้วมันก็จะค่อยๆรูดไป เราหยุดไว้นิดนึงก็ได้นะฮะเอาเข้าไปในในนิดนึงนะอ่าโอเคค่อยๆรูดนะฮะปึ๊บอ่าอันนี้ อันนี้คือเทคนิคที่คิดเอาเองนะฮะ <laughs> ว่ามันมันน่าจะโอเคสุดนะฮะหรือถ้าพี่ๆน้องๆนะมีเทคนิคไหนก็มาแบ่งปันกันได้นะฮะแต่ผมใช้เทคนิคนี้นะฮะในการทำทำตัว roll up แบบนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้ ค่อยๆลูดเข้ามานะฮะ ก็อย่าพยายามให้งานยับนะ อ่าเห็นไหมมันก็จะหนึ่งก็คืองานจะไม่เป็นรอยเลยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ใส่ตัวเนี้ยคือบางทีเราเราดึงเข้าไม่เสมอนะฮะมันก็จะมีรอยขีดปื๊ดมานะฮะแล้วเราก็จะได้ได้ได้พิมพ์งานใหม่นะฮะอันเนี้ยคือไม่มีโอกาสเป็นรอยแน่นอนนะฮะอ่าค่อยๆลูดไปเรื่อยนะฮะจนสุดนะฮะอ่า หรือจับตัวนี้นะฮะจับตรงนี้แล้วก็ลูดตัวนี้มาทางนี้นะฮะมาด้านซ้ายอ่าสังเกตสังเกตตัวตัวนี้ด้วยนะฮะอย่าให้มันหลุดนะฮะหนึ่งก็ตัวนี้คือถ้าหลุดปุ๊บก็คือเป็นรอยเลยนะฮะอ่าปึ๊บอ่าให้มาเสมอซ้ายขวานะฮะอ่าตัวนี้เสมอเรียบร้อยอ่าเราก็ค่อยดึงตัวนี้ออกนะฮะปั๊บโอเคเห็นไหมงานเราก็จะออกมาสวยงามนะฮะอ่านี่คือด้านหน้านะฮะอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะพอเสร็จในส่วนนี้นะฮะเราก็จะมาประกอบสังเกตดีๆมันจะมีซ้ายขวานะฮะอ่ามันจะมีซ้ายขวาอยู่นะฮะอ่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะอ่าตัวนี้ด้านซ้ายนี่ด้านขวานะฮะอ่าเราก็ประกอบเข้าไปนะฮะอ่าปึ๊บ ประกอบให้สวยๆหน่อยนะฮะแล้วก็ดันให้สุดนะฮะอ่าด้านนี้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ประกอบตัวนี้แกนด้านในนะฮะมันจะหลุดได้นะฮะอ่าเหมือนกันฝั่งนี้ก็ประกอบให้สุดนะฮะอ่าอันนี้อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราดูใหม่นะ เราออกมาใหม่บางทีก็ดูดูตรงนี้นะฮะบางทีมันจะมีแบบว่าเศษหรืออะไรที่มันติดอยู่นะฮะมันจะมีแบบว่าพลาสติกที่เขาทำออกมาอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะฮะลองเข้าอีกรอบนะแล้วก็ดันเข้า อ่าประมาณนี้นะฮะอ่าโอเคอ่ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับส่วนด้านบนนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าส่วนประกอบนะฮะเราจะประกอบด้านล่างยังไงนะฮะในอีกอ่าขั้นตอนต่อไปครับครับหลังจากเราประกอบส่วนหัวนะครับของตัว roll up แล้วนะครับเราประกอบส่วนส่วนท้ายนะฮะหรือส่วนฐานนะครับของ roll up นะฮะวิธีนะฮะก็คือเราจะหันตัวฐานนะฮะขึ้นข้างบนเลยนะฮะเขาก็จะมีปลายนะฮะปลายเป็นพลาสติกนะฮะมาให้เราติดสติกเกอร์นะฮะตัวนี้เขาจะมีสติกเกอร์ สาม เอ็ม สองหน้าอยู่นะฮะส่วนตัวนี้นะฮะวิธีประกอบมันก็จะจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะแต่บางทีเราก็อาจจะอ่านสัญลักษณ์ไม่ออกนะเราดึงออกมานิดนึงนะฮะมันก็จะอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าขั้นตอนอะไรยังไงนะฮะอันนี้ก็คือเขาบอกว่าดึงตัวนี้ออกดึงกาวสองหน้าออกนะฮะก็ค่อยๆติดเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยดึงตัวนี้ออกแต่บางทีมันเหมือนอ่าอ่านไม่เข้าใจเท่าไหร่นะฮะหรือเราอาจจะไม่เข้าใจเองก็ได้นะอ่ะวิธีนะฮะอ่าตัวนี้อย่างแรกก็คือปัดฝุ่นหน่อยนะหรือทำความสะอาดตัวที่จะติดตรงนี้นะฮะ อ่าเทคนิคผมก็จะทำประมาณนี้นะฮะก็เอามาทาบตัวนี้เขาจะเป็นอ่าสติ๊กเกอร์ สาม เอ็ม นะครับสองหน้านะฮะ สาม เอ็ม สี่เก้าสี่แปด เอ นะครับตัวนี้แบบน่าจะเป็นหนาพิเศษอ่าเราก็จะวางประมาณนี้เลยนะครับวางเสมอตัวขอบเลยนะฮะวางเสมอตัวตัวกาวสองหน้านะอ่าเดี๋ยวให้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 เห็นชัดๆนะฮะตัวนี้นะฮะเราก็ลูดเข้ามาเลย ปึ๊บอ่าติดประมาณนี้นะฮะอ่าซ้ายขวาให้เสมอขอบเลยนะฮะทีนี้พยายามอย่าให้ตัวนี้ขยับนะฮะผมจะค่อยๆลอกออกมานะอาจจะดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มุมนี้นะเพราะว่าเพื่อให้กล้องเห็นนะฮะ อ่าผมจะรูดมานะฮะปึ๊บผมก็จะติดเข้าไปนะฮะจะรูดมาครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะฮะหรือเท่านี้ก็ได้นะก็ติดเข้าไปเลยปึ๊บ ตอนนี้ก็ค่อยๆรูดมานะฮะ จับไว้นะ เพื่อไม่ให้ทั้งชิ้นงานนะฮะแล้วก็ตัว roll up นะครับขยับค่อยๆรูดมา ติดตามไปด้วยนะ อ่า อ่าประมาณนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะฮะอ่าแล้วก็เราพยายามอ่าติดตัวนี้ให้แน่นนะฮะใช้อุ้งมือก็ได้นะฮะติดให้แน่น หรือเราอ่าปกติเราจะมีมีลูกกลิ้งนะก็ใช้ลูกกลิ้งในการลูดนะอ่าลูดลูกกลิ้งแบบนี้นะฮะ สักสองสามรอบนะ ไอ้ลูกกลิ้งก็ซื้อสั่งได้ใน Lazada นะครับลูกกลิ้งเหล็กอย่างดีนะฮะอ่าข้อดีก็คืองานเราจะไม่เป็นรอยนะฮะก็คือเวลาเราเอามือลูดบางทีมือเราดำมันก็จะอาจจะมีเปื้อนได้นะอ่าลูกกลิ้งนี้ไม่จริงสักสองสามรอบนะเพื่อให้มันอ่ะติดกันอย่างดีหน่อยนะฮะอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นนะฮะก็จะมีขั้นตอนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าทำให้นะฮะ roll up ตัวที่กองอยู่นะฮะม้วนเข้าด้านในนะฮะเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าครับหลังจากเราประกอบส่วนส่วนท้ายไปแล้วนะครับหรือว่าส่วนตัว roll up นะฮะในตัวนี้ติดกับฐานแล้วนะฮะอ่าสิ่งสำคัญก็คือเราจะมาปลดสลักตัวนี้ออกนะฮะเป็นสลักตัวนี้นะฮะกดปุ๊บก็คือถ้าไม่ได้จับตัวนี้ไว้นะฮะก็คืองานเข้าเลยนะฮะอ่าปลดสลักตัวนี้นะฮะแล้วก็ให้ roll up นะค่อยๆม้วนเข้าแกนตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพดีกว่าผมจะจับตัวนี้ไว้นะฮะแล้วก็ค่อยๆปลดสลักนะฮะอ่าดึงตัวนี้พยายามจับตัวนี้ไว้นะฮะหรือปกตินะครับผมจะตั้งตั้งขึ้นแล้วก็ค่อยแกะสลักออกนะฮะมันจะค่อยๆม้วนเข้าสวยงามนะฮะตอนนี้เราทำแบบนอนบ้างนะฮะมันจะดึงดันดันดันเลยนะอ่าเห็นไหมตัวนี้สลักอ่าตอนนี้คือถ้าผมปล่อยก็คือมันมันขยับเข้าไปในแกนเลยนะฮะตอนนี้อ่าอ่าแล้วค่อยๆ อ่า อันนี้ถ้าหลุดมือนี่คือ งานเข้าเลยนะอ่าค่อยๆค่อยๆอ่าค่อยๆเอาเข้านะนี่อ่าพอจับได้ก็ค่อยๆปล่อยเลยนะฮะ อ่ะมันก็จะสุดพอดีนะฮะอันนี้คือตัว roll up ทีนี้วิธีนะครับประกอบวิธีจะเอาไปใช้งานอ่าเอาฐานออกมาอย่างนี้ครับอ่ะอันนี้คือตัว roll up นะครับที่เราเอาเข้าไปเรียบร้อยนะฮะอันนี้จะเป็นตัวขาขาเขาจะแบ่งมาให้สามส่วนนะฮะอันนี้คือเป็นข้อต่อนะฮะมันจะมีตัวนี้ยืดได้นะฮะเราก็ยืดออกมาแล้วก็ประกอบเข้ากันนะตัวนี้ก็จะมีข้อข้อต่อตัวนี้นะฮะเราก็จะเสียบตัวนี้นะฮะมันจะมีอ่าสังเกตให้ดีมันจะมีสองฝั่งนะฮะฝั่งหนึ่งจะเป็นรูนะฮะฝั่งหนึ่งก็จะมีพลาสติกที่มีอ่าร่องอยู่นะฮะเอาพลาสติกที่มันเป็นร่องนะฮะขึ้นด้านบนนะฮะตัวนี้อยู่ด้านล่างนะฮะ อ่า อ่าประกอบแบบนี้นะฮะ อ่า เราก็เสียบลงไปเลยนะฮะอ่าสังเกตนะฮะด้านหลังจะมีรูเสียบอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็เอาตัวเนี้ยที่มันมีรูนะฮะเสียบเข้าไปเลยนะอ่าบางทีมันก็อาจจะฝืดๆหน่อยนะฮะ บางทีมันผ่านการขนส่งมาหรือมันอาจจะมีหนีบกันบ้างนะฮะก็ฝืนเสียบหน่อยนะฮะอ่าเสียบลงไปให้ลึกๆนะให้สุดเลยนะฮะอ่าสังเกตด้านหลังนะ ตัวนี้นะฮะดันเข้าไปให้สุดด้านล่างนะฮะ อ่ามันจะเป็นตัวล็อกนะฮะอ่าโอเคมานี้นี่ก็คือได้แล้วนะฮะอ่าเราจะมาดึงนะฮะตัว roll up ขึ้นนะครับทีนี้ทีนี้เราก็จะดึงตัวงานขึ้นมานะครับปึ๊บขึ้นมา อ่าแบบนี้นะฮะ อ่าทีนี้ขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญตัวด้านบนนะฮะมันก็จะมีเหมือนแกนอยู่นะฮะอ่า เราก็เอาตัวนี้นะฮะมันก็จะเป็นบ่าอยู่นะฮะเสียบเข้าไปนะฮะปึ๊บ อ่านี่คือมันล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ามันก็จะอยู่แล้วนะฮะประมาณนี้นะอ่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับตัว roll up นะฮะเราไปดูด้านหน้ากันนะว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะสวยงามนะฮะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง roll up นะครับเป็นยังไงบ้างฮะก็วันนี้ก็อยากแนะนำนะครับพี่ๆน้องๆร้านป้ายนะครับที่ยังไม่เคยติดตั้งนะครับตัวนี้เพราะว่าตอนผมทำร้านใหม่ๆนะก็ไม่รู้จะปรึกษาใครเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ก่อนก็ยังไม่มีกลุ่มยังไม่มีอ่าพวกพี่ๆร้านป้ายตั้งกลุ่มกันนะก็บางทีเรามือใหม่เราก็ไม่กล้าถามในกลุ่มว่าติดตั้งยังไงสั่งของที่ไหนอะไรยังไงนะวันนี้ก็มีโอกาสเราพอทำได้นะฮะแล้วก็อยากแนะนำนะครับพี่ๆน้องๆมือใหม่สำหรับงานป้ายนะครับหรือว่าลูกค้าที่อยากนำไปติดตั้งเองนะครับก็ติดตั้งประมาณนี้สำหรับตัว roll up นะครับส่วนนะฮะวิธีการเก็บนะฮะเราก็เหมือนเดิมนะฮะวิธีการเก็บแล้วก็จะดึงตัวนี้นะฮะขึ้นนิดนึงนะฮะที่สำคัญก็คืออย่าปล่อยมือนะฮะอย่าให้หลุดมือนะฮะเพราะมีลูกค้าเคยเคยทำไปแล้วก็หลุดมือนะฮะแล้วก็ป้ายเสียหายก็มีนะฮะอ่านี้ค่อยๆลูดเข้าไปนะฮะมันก็จะลงลงร่องเข้าไปอย่างนี้ อ่า ครับนะฮะส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ดึงดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาแล้วก็อ่าดึงขึ้นนะฮะ ประกอบอ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะดึงขึ้นแล้วก็ประกอบ อ่าส่วนตัวนี้นะฮะก็ อ่าหมุนกลับนะฮะหมุนกลับ อ่าตัวนี้นะฮะ เราก็ซ่อนตัวนี้เราก็จะซ่อนมันจะก็จะมีเหมือนร่องตัวนี้นะฮะที่จะซ่อน อ่าซ่อนตัวนี้ไว้ เพื่อให้สามารถนำมาเข้ากระเป๋าได้นะฮะอ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้ากระเป๋าแบบนี้นะอ่า แถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับอ่าเวลาไปออกบูธนะฮะตามห้างสรรพสินค้าเวลาไปออกอีเวนต์นะฮะก็เหมาะมากนะสำหรับพวก งาน roll up สำหรับงานประเภทนี้นะฮะนี้อ่าก็มีหลายขนาดนะฮะก็ตามตัวนี้เลยฮะก็จะมีหลายขนาดหลายไซส์อ่าแปดสิบคูณสองเมตรนะครับแปดสิบห้าคูณสองเมตรเมตรหกสิบคูณอ่าหกสิบเซนนะฮะตัวนี้มีหลายขนาดหลายไซส์ให้เลือกนะครับก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวอ่าจะลงรายละเอียดนะครับราคาอะไรยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้ขออนุญาตนั่งปิดคลิปแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ